Top Spender นะคะคุณหมอคะไม่ต้องมองไกลค่ะมองขวามือนะคะเจอดิฉันแน่นอนนะคะเรามาถามทางด้าน V Square Clinic กันดีกว่านะคะว่าไลฟ์สไตล์นะแล้วก็เทรนด์การดูแลสุขภาพเอ่อความงามเปลี่ยนไปไหมว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีเทคโนโลยีความสวยความงามเข้ามา แล้วตอนนี้มีการการเรียกได้ว่าแนวโน้มไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างต้องขอเรียนถามคุณหมอพุทธพงศ์แล้วค่ะ
ก็พูดถึงเรื่องความสวยความงามอะพอเราพูดคำว่าสวยกับงามเนี่ยจริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปสมัยเนี้ยคนจะพูดถึงถึงเรื่องความมั่นใจกับการดูดีกับบุคลิกภาพมากกว่าเรื่องความสวยความงามเพราะว่าความสวยงามอ่ะในมุมมองของแต่ละบุคคลอ่ะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็แล้วแต่ว่า อ่าเราเราก็ไม่ได้อยากหน้าตาเหมือนดาราเป๊ะเหมือนกับไปศัลยกรรมออกมาแล้วกลายเป็นหน้าตาเหมือนดาราคนนั้นที่ไม่ใช่ตัวเรา
ค่ะ
เราก็จะเป็นเน้นเรื่องพัฒนาบุคลิกภาพตัวเองความมั่นใจของตัวเองริ้วรอยต่างๆให้ดูอ่อนเยาว์อย่างเงี้ยมากกว่าเทรนด์มันจะเปลี่ยนไปแบบนี้ก็คือคนเราจะเน้นอยากเป็นอยากดูดีขึ้นในแบบของตัวเองก็คือมีความมั่นใจมีความ
อืมค่ะ
feel feel your confidence ก็คือ
อืมค่ะ
your confidence คือความมั่นใจของตัวเราเองมากกว่า
คือสวยในแบบของเราเอง
ใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งมันก็จะมาสอดคล้องกับเทรนด์ความงามก็คือคนเราอ่ะถ้าถ้าอายุเยอะขึ้นประมาณสักสามสิบสี่สิบเนี่ยจะมองถึงด้านการศัลยกรรมน้อยลงจะมาทางด้านเกี่ยวกับการดูแลโบท็อกซ์ฟิลเลอร์เครื่องมือยกกระชับต่างๆมากขึ้นเพราะเราก็ไม่ไม่อยากทำมาแล้วเพื่อนทักว่าไปทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนมันไม่ใช่ตัวเราเองหรือว่าคนเราจะชอบมีการเอารูปในอดีตมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ไม่ได้อยากว่าอดีตเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื ม เขาอยากจะแบบ before after ไงคะคุณหมอ
คนนึง ใช่ ใช่ใช่เราก็ไม่ได้อยากว่าอดีตเป็นอีกคนนึงปัจจุบันเราก็อยากหน้าตาเหมือนเดิมดูดีขึ้น
ดูดีขึ้น
ในแบบของตัวเราเองมากกว่าครับ
อื
จะเป็นประมาณนี้ครับเทรนด์ที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน
ม ค่ะแล้วในส่วนของการหัตถการล่ะคะสมัยก่อนต้องมีคำว่าศัลยกรรมคือตอนนี้มันลบลบไปแล้วค่ะอย่างที่คุณหมอบอกว่าเอารูปไปบล็อกเดียวเลยถูกไหมคะตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วในส่วนของทาง V Square เองล่ะคะเรียกได้ว่าลูกค้าสมาชิกใช้ส่วนไหนเป็นพิเศษหรือชอบโปรแกรมไหน
ผมไม่ได้มอง เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือเรื่องของฟิลเลอร์ครับเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ทำแล้วเห็นผลทันทีอยู่ได้นานแล้วก็ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็หมอที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยก็จะไม่เกิดผลข้างเคียง
ค่ะ อืม
นะฮะคือบางทีเขาไปเจอผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ของแท้เจอของกระเป๋าก็หลอกตัวต่างๆที่เป็นขายตอนนี้ก็เป็นกระแสลบในช่วงๆเหมือนกันซึ่งทาง
อืม
V Square เองก็พยายามจะออกมาโปรโมทในเรื่องของการดูกล่องก่อนทำดูตัวก่อนทำว่าเอ้ยยาที่เขาใช้ให้เราเป็นของแท้จริงๆอันนี้จะไม่เคยมีปัญหา
อืมค่ะ อืมค่ะถ้าใช้ของดีนะคะผลก็จะดีขึ้น
แล้วก็ขอขอขอเรื่องการศัลยกรรมนิดนึงผมผมไม่ได้แอนตี้การศัลยกรรมนะฮะเพราะว่าบางจุดบางจุดก็จำเป็นต้องทำศัลยกรรมจริงๆเช่นตาสองชั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถ แน่นอนว่ายังไงก็ต้องศัลยกรรมหรือว่าการดึงหน้าอะไรเงี้ยก็ยังมีจุดที่การศัลยกรรมเข้ามาเป็นเบอร์หนึ่งแต่ว่าก็จะมีบางจุดที่
ค่ะ
คนนิยมมาทำด้านการฉีด
อืม สำหรับการฉีดดิฉัน เรียกว่าฉีดมากค่ะอ่ะถัดมาดีกว่านะคะถัดมาดีกว่านะดิฉันเห็นเห็นคุณหมอวีสแควร์เนี่ยบอกเลยว่าอันนี้ส่วนตัวนะคะเห็นตอนขับเอ๊ะผ่านไปผ่านมาบนทางด่วนนะคะเห็นบ่อยมากเลยถัดมาค่ะเราสุขภาพแล้วความงามแล้ว